สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับฟาร์มหนู หนูจ๋านะครับอยู่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่นี่หนูหน่อย หนูเดือนกว่าๆนะครับ เดือนกว่าๆที่มาขัดออกแยกเพศนะครับ แยกเพศบอ เอาที่เอาออกละ สี่ตัว อยู่สี่ตัวนี่ตัวใหญ่ๆเลย แต่ว่าเบิ้งเบิ้งเบิ้งบอนี่ครับเบิ้งบอนี่ หนูหน่อย อันนี้คือหนูหน่อยครับ นี่ เอ๊บนี่ครับนี่ครับ นี่เห็นปะ นี่ตัว ผมจะไม่แยกออกว่าสีตัวใดตัวผู้ใดตัวแม่นะครับ เดี๋ยวผมสิมาสอนน้ำนะครับเนาะ วิธีแยกหนู จับ มันหายหน่อยขันตัวน้อยๆหาย ตัวนี้ครับโอ้ตัวนี้ก็ตัวแม่ครับ นี่ตัวแม่เบิ้งครับเบิ้งดีๆ เห็นบ่ ตัวแม่มันสีแหลมๆนะครับ อวัยวะเพศมันจะสีแหลมๆสีน้อยๆนี่ตัวแม่ครับ ตัวแม่ผมแยกออกก่อน อันนี้ครับตัวผู้ครับ น่าจะเป็นตัวผู้หมด ผมก็ โอ้ทุกคนหางยังไง นี่ตัวผู้แท้ครับนี่มาเบิ้งครับมาเบิ้งครับ เบิ้งกันครับมาเบิ้งกันครับโอ้ยกัดแห้งลูกหลา ลูกหลาคำแพงคำแพง นี่ครับตัวผู้ครับเห็นบ่อวัยวะเพศใหญ่ๆมันจะมีแสกเห็นบ่ เห็นบ่ครับมีแสกตรงกลาง นี่แหละตัวผู้ นี่ตัวผู้ครับจะมีแสกตรงกลางเห็นบ่ นี่อวัยวะเพศเป็นสีใหญ่ๆนี่ ใหญ่เติบเห็นบ่ใหญ่กว่าตัวกี่ มันสิมันจะมีแสกตรงกลาง ตัวแม่จะบ่มีแล้วครับ นะครับตัวผู้ ต่อไป อืม มาดุกมา เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเห็นบ่เห็นบ่ นี่ครับตัวผู้ครับใหญ่บ่ใหญ่กว่าตัวตะกี้ ใหญ่กว่าตัวตัวแม่บ่ใหญ่บ่ครับ มันมีแสกตรงกลางมีแสกตรงกลางเห็นบ่ เห็นบ่สิมีแสก งับอยู่ ไป ไปหำ เดี๋ยวเสื่องๆกับมีนะครับตัวชุนคุณน่ะเดี๋ยวจะให้เบิ้ง มา ไป นี่ ไอ้คุณคุณของเรา ก็ต้องจับก็ได้นี่นะ นี่มาครับอันนี้คุณเลย นี่คุณเลย มาให้ เบิ้งก่อน ตัวแม่ครับ ตัวแม่นะครับตัวนี้ เฮ็ดหน่อยๆตัวแม่ ตัวแม่ครับ ตัวแม่ อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็ตัวแม่ นี่ เห็นไหมครับตัวแม่ทั้งคู่เลย เห็นปะ เจ็บเจ็บเจ็บ นี่ตัวแม่ อืม ตัวแม่สองตัวครับ อืมผมจะเอา ใหญ่เติบเลยผมจะเอาเข้าคู่แล้ว เดี๋ยวผมก็สิจับคู่อีกประมาณเลี้ยงไปอีกประมาณอีกเดือนเดือนกว่าๆผมก็สิเอาเข้าคู่ละ เข้าคู่แต่อันสองตัวนี้ เป็นตัวแม่ครับผมเอามาเฮ็ดให้มันขุ่น เอามาเฮ็ดให้มันขุ่นเพราะมันขุ่นแล้ว มันสิเกิดมันสิแก้ปัญหาการกัดลูกนะครับการกัดลูก เพราะหนูมันขุ่นตัวแม่มันขุ่นมันเกิดการการการกัดลูกมันก็สิบ่มีนะครับเพราะว่า หนูถ้ามันบ่ขุ่นมันอยู่กับเฮาบ่ขุ่นบ่ขุ่นหลายนะเฮาไปเบิ่งเฮาไปยามมัน บ่อยๆมันก็สิเกิดความระแวงพอหนูระแวงมันเกิดลูกนะมันระแวงปุ๊บมันก็สิกัดลูกถิ่มนะครับ รับประกันครับฟาร์มผมการกัดลูกบ่มีครับบ่มี พอเกิดมาแล้วก็กัดลูกนี่บ่มีครับเพราะผมเลี้ยง สองแบบสองสองทอนะครับมาเบิ่งการเลี้ยงผมเลี้ยงแบบสองทอ ทอหนึ่ง ทอหนึ่งจะเป็นท่อกินนะครับท่อกิน ท่อหนึ่งเป็นท่อกิน อีกท่อหนึ่งเป็นท่อนอนนะครับ ถ้าเป็นหนูใหญ่เป็นหนูใหญ่การเฮ็ดจังซี่มันมันดีแบบใด มันดีตรงที่ว่า พอหนูมันเกิดเกิดลูกมันสิมาอยู่ในบ่อบ่อนอนแม่นบ่ครับเฮาหัวหนูมันเกิดเฮาก็บ่ต้องไปเปิดมันมันมันบ่อยแม่นครับเฮาก็บ่ได้เปิดบ่อย เฮาก็สิมาเอาเอาอาหารอยู่หลุมนี้เฮาก็เปิดแต่หลุมนี้ เกิดการระแวงมันก็มีหน่อยนะครับแต่หนูมันการการที่มันคุ้นกับกับคนอยู่แล้ว การกัดลูกมันบ่มีอยู่แล้วแต่เฮา บ่ต้องไปรบกวนมันจะดีกว่านะครับนี่เฮาก็สิเปิดอยู่ในบ่อนี่มันก็สิเปลืองเปลืองเปลืองทรัพยากรหน่อยนึง มันสิบ่หลายนะครับว่าเปิดบ่อนี่พอเปิดเปิดเขาก็ให้ให้บ่อนี่มันเกิดลูกก็อยู่บ่อนั้นไปนะ อันนี้ก็แบบอีกวิธีหนึ่งอันนี้เป็นท่อใหญ่นะครับผมแบ่งครึ่งนี่ นี่ครับ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งกันนะครับ ให้มันนอนนี่ นะครับ มันนอนอยู่นี่เห็นบ่อันนี้เป็นท่อนอนนี่เห็นบ่ สามตัวนะครับผมเลี้ยงตัวผู้อยู่ข้างในท่ออัน อันนี้ก็น่าสิท้องนะครับท้องทั้งสองแม่แหละ ท้องสองแม่ท้องอ่อนๆนะครับท้องทั้งสองแม่แหละอันนี้อีกนี่ครับ อ่า อันนี้ตัวตัวข้างในตัวข้างในเป็นตัวแม่สีท้องละตัวนี้ท้องละแต่ตัว ตัวข้างในตัวทั้งที่นอนอยู่นี่ตัวนี้ ยังบ่ท้องเพราะผมกำลังแยกออกกำลังแยกออกจากลูกนะครับตัวผู้นกกา ตัวผู้ที่ตัวใหญ่ๆเติบ นะครับ ผู้ตัวนี้คุ้นอยู่นะครับ นี่ตัวผู้ตัวนี้คุณนะครับนี่ ใจแอนจัมโบ้นะครับตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ พอพันผมนะครับใส่ ใส่ครับปล่อยได้ครับ บ่แหครับตัวนี้ ไปกลับไปหาเมียมึง โอเคนะ มหอดปีแล้วครับตัวผู้มหอดปีแท้ อืม นี่ครับ นี่เป็นทอนอน นี่ทอกินไม่อยู่นี่ครับ นี่ทอกินนี่ มันสิอูดห้วยคือคือธรรมศาสตร์เลยเห็นป่ะ อูดห้วยฮะ ปิดหูนอนไว้มันดึงมันออกมากินมันก็สิโคตรออก ครับ ก็มีสำนีแล้วครับการเบิงหนูหนูหน่อยนะครับมันสิเบิงยากหน่อยนึงครับการวิธีดูดูหนูหน่อยหนูหนึ่งเดือนสองเดือนก็ สองเดือนสองเดือนครึ่งเริ่มจะมีอวัยวะเพศนะครับมันเริ่มสิเปิดนะครับเป็นบางโตนะครับเป็นบางโตนะครับบ่แม่นทุกโตนะครับแต่สามเดือนชัวร์ครับถ้าสามเดือนแล้วสิมีอวัยวะเพศชัวร์นะครับ กรมคอก็ฝากกับฟาร์มหนูใหม่น้องใหม่นะครับฟาร์มหนูหนูจ๋าครับอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ อยากเข้ามาเบิงฟาร์มหนูได้ครับอยากมาถามว่าเป็นยังไงแน่วิธีเลี้ยงยังไงถามได้ครับมาหาที่ฟาร์มก็ได้ครับคนจังหวัดเชียงรายนะครับในเพจมีครับเพจเพจหนูจ๋านะครับ อันไปเบิงเบอร์โทรแล้วก็ นำมานะครับนำมามี จี พี เอส อยู่นะครับไป เบิ่งดูนะครับว่าอยากสิฮู้อยากสิขอความรู้มาได้ครับพร้อมเสมอครับ สำนี้ก็มีแต่สำนี้แล้วครับก็สวัสดีครับ